เช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัดลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับเช้ามื้อนี้ยายหัดพามาอยู่ตลาดโคกเจริญอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร เช้า วันอังคารที่3เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เป็นวันที่3เดือนธันวาเนาะพี่น้องเนาะ เช้ามื้อนี้ยายหัดก็สิพามาชมบรรยากาศซื้อขายคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง สอบถามเบิ่งราคา ว่ามันถูกหรือมันแพงหรือว่ามันเป็นจังได
โอ้ หากมาบ่
จ้า อ่ะเดี๋ยวยายหาสิพาไปถามมึงเนาะพี่น้องเนาะ หวัดดีค่ะยายพิน ยายทินยายหยังมาเนาะจ้า
มาตัวเดียว
ได้มาตัวเดียวนี่ เปิดเท่าใดคะนี่
เปิดไป30,000
เปิดไว้30,000 ห้องซื่อๆว่าซั่น บ้าห้องซื่อๆจังไดห้องขายคักๆอันนี้ เปิดไว้30,000ต่อรองได้บ่พ่อ ต่อรองได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อนิดหน่อยได้นิดหน่อย ต่อรองได้นิดหน่อยสูงอยู่ประมาณ
บ่อยต่อหลักหมื่น
ต่อหลักพันบ่พ่อ
บ่อยต่อหลักหมื่น
บ่ให้ต่อหลักหมื่นให้ต่อหลักพัน สูงอยู่ประมาณ140นะพ่อเนาะ สูงอยู่ประมาณ140เด้อพี่น้องเด้อ งามๆเลยจ้ะ สีแดงจึงครึ่ง หางเด้อพี่น้องเด้อ เงาหางเงาบักใหญ่พี่น้อง เอามันขึ้นบ่พ่อ มันขึ้นได้นี่ข่อยว่า
ส่งมอ
เออเพราะว่ามันมีน้ำไหม นะ เนี่ย งาม สวยๆขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
082
082
837
837
4195
4195สนใจโทรหาพ่อทินได้เลยเด้อจ้า แม่นาง สาวแก่ว่าสั่นพี่น้อง เปิดเท่าใดคะนี่16เปิดไว้16,000พี่น้องต่อรองได้อยู่บ่จ้า
ต่อรองได้
ต่อรองได้สูงอยู่ประมาณ130บวกอยู่เด้อ130บวกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้เปิดเท่าใดมันนี่
13ครับ
13ตัวผู้เด้อพี่น้องตัว13นี่ตัวผู้ สูงซ้ำกันนี่ละพี่น้อง130บวกอยู่ ตัวผู้ได้มา2ตัว
ขายแล้วครับ
โอ้ขายแล้วเหลือ2ตัวยายหาเขาก็ลงรถมาหอดแต่เช้าแต่ว่าเขาก็ลงรถ เอามา6เหลือ2ป้าเราได้ขายอยู่ตลาดโคกเจริญได้ขายดีอยู่พี่น้อง ราคานี่ต่อรองได้คู่ตัวเนาะ
ครับต่อรอง
ราคานี่ต่อรองได้คู่ตัวเด้อพี่น้องเด้อขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
092
092
732
732
3886
3886หอยยังเนาะจ้ะ
หอยเน็ตครับ
หอยเน็ตเด้อพี่น้องเด้อสนใจโทรหาหอยเน็ตได้เลย ได้เลยเด้อจ้าหอยเน็ตอากาศเด้อพี่น้องบ่แม่น <laughs> บ่แม่นหอยเน็ตทั้งอันสว่างพี่น้องหอยเน็ตทั้งอากาศว่าซั่นเนี่ย สนใจโทรหาหอยเน็ตได้เลยจ้า หวัดดีจ้ายายท่าน
ครับ
ป้ายายท่านเล่นของไงพี่น้องมือนี่
ว่างัวเพิ่นดอกผมเพิ่นเอิ้น30,000ยังว่าผมตัวใหญ่ผมขายแล้วงัวเมื่อกี้พอพันผมเอามา
บ่ ขายแล้วของพ่อนะขายแล้ว
ครับผม
อันนี้ของเขาเจ้าติ
แม่น
เพิ่นเปิดเท่าใดละพ่อนี่
มันว่า30,000
30,000
เออ ผมบ่ทันได้ต่อเพิ่นอยู่เด่น
โอ้เลยจับไปซื้อ
แม่น ของงัว
โอ้บ่ทันได้ซื้อแม่นบ่พ่อโอ้จับเบิ่งซื้อ
มันพิการนะอัน มันพิการน่ะ
เอาว่ะ
แม่งัวพิการงัว
มันจังส้นเมียบ่เก็บ
เออโอ้ยพี่น้องเอ้ย
รอไว้เองเลย
นี่ครับ
ยายท่านกำลังต่อรองยายท่านว่าสิซื้อพี่น้อง บ่แม่นของยายท่านของยายท่านยายท่านขายไปแล้วว่าซั่นเอาให้เพิ่นต่อรองกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ตัวจะเกียร์เนี่ยตัวนั้นตัวเนี่ย
อีกกระแตน้อยขายให้แล้วแปดพัน งามพี่น้อง ของปอบ่ปอ
ของยายกุ้ง
ของยายกุ้ง โอ้ยายกุ้งจะใส่ของโตบัดนี้ลูก ของพี่แม่นบ่ แม่นางนี่เปิดเท่าใดล่ะแม่นาง
แม่ลูกครับแม่ลูก
โอ้แม่ลูกแม่ลูกบ่นี่
ดึงมันขึ้นไป
ป้าแม่ลูกว่าซั่นพี่น้อง
แม่ลูกแม่ท้อง6 เดือนกว่า
แม่ท้องได้6 เดือนกว่าเกือบ7 เดือนแล้วพี่น้อง เนี่ยแม่ลูกลูกโตแม่มึงลูกลูกห้องสิทำซ้ำแม่ละบาดนี้ สูงเท่าใดล่ะปอนี่
ลูกเป็นลูก68ในท้อง31
อัน
ลูกเป็นลูก68ในท้อง31ว่าซั่น
60 บวกอยู่ครับ
160บวกเด้อความสูงของแม่เพิ่นพี่น้องท้องได้6 เดือนพร้อมแม่นบ่
ครับประกันท้องครับ
ประกันท้องในท้องนี่ลูกหยังเกาะ
ลูก31ครับ
ลูก31อยู่ในท้องนี่พี่น้องลูก31ว่าซั่น เบิ่งขาเบิ่งแข้งเด้อพี่น้องสูง สูงกว่ายายหัดอีก เนี่ย ลูกมันก็คุณลูกมันก็บ่แม่น130แล้วบ่พอ
พอเจอ
เนาะ
บ้าน
เออ
นี่แต่มันสิออก
มีแต่มันสิออกพี่น้องเหลืออีกจักเดือนเหลืออีก3 เดือนเนาะ
ครับ
เนี่ย พี่น้อง
7 8 9 2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่าเนาะ ตัวนี้เด้แม่นบ่ครับ
ตัวนี้33,000ครับ
33,000ตัวนี้พี่น้องสูงเท่าใดครับ
135เหรอครับ
135เด้อพี่น้องเด้อความสูงเพิ่นตัวนี้
ลูก KF31
ลูก KF31
ครับ
เนี่ยต่อรองได้บ่ปอต่อรองได้คู่ตัวอยู่บ่
ได้ครับ ได้
ต่อรองได้คู่ตัวเด้อพี่น้องเด้อนี่เบิ่งขาเบิ่งแข้งเพิ่นโลดพี่น้อง งามงามหน้าตาสวยเด้อพี่น้องเด้อ หลังเบื้องหลังโหลดเปเล็บเสพพี่น้อง เนี่ย สวยสวยสวย ของหอยปอพี่น้องตัวนี้ก็แม่นบ่ลูก
แม่นครับ
อันนี้แม่ลูกลูกโตผู้พี่น้อง
ลูกพริกแดงครับลูกชายพริกแดง
ลูกพริกแดง นี่ลูกพริกแดงพี่น้อง
ได้เดือนหนึงครับนี่
สักก็ได้เดือนหนึงว่าสั่นนี่ เขาก็เต็มเดือน
เจ้าห้อง72
เปิดเท่าไรละฮัมคู่นี่
เปิด39,000 บาทครับ
เปิด39,000 บาทต่อรองได้เนาะลูกเนาะ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเปิดไว้39,000แต่ก็ต่อรองได้อีกอยู่พี่น้อง งามๆจ้ะ
ได้บ่ไก่ส่งฟรี
ต่อรองได้บ่ไก่ส่งฟรีว่าซั่น แต่คันไก่ก็มีค่าน้ำมันเนาะลูกเนาะ
ครับจังคุยกัน
จังคุยกันซั่นเบิดไป
ยังสองคม
ยังสองคมป้าคือคักแถวบ้าน อันนี้เด้โคมนี่เปิดเท่าไหร่บัดนี้
อันนี้เปิด25,000 บาทครับ
เปิดไว้25,000 บาท
ครับแม่ห้องนะครับ
แม่กระท้องพร้อมพี่น้อง สูงอยู่ประมาณ140ได้อยู่นะปอเนาะ
ได้อยู่ครับ
สูง140ได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อแม่เพิ่นน่ะ
หูเจ้งกินยาดี
หูเชื่องว่าซั่น จับบายได้พี่น้อง ราคาต่อรองได้คือกัน เดี๋ยวเบิ่งอีกต้นอีกโคมหนึ่งบัดนี้
คมนี่ก็
แม่ลูกลูกตัวผู้
ลูก
25,000 บาท
ครับราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกัน25,000 บาทพี่น้องนี่ สูงอยู่ประมาณ100แม่
เกือบ140อยู่
เกือบ140อยู่พี่น้อง
ครับอยู่ดอก140 ครับครับ
เนาะ แม่ลูกลูกโตผู้เด้อพี่น้องเด้อนี่ ราคาพอฟังพี่น้องต่อรองเอาเพิ่นให้ต่ออยู่ คันบ่ไก่ส่งฟรีเพิ่นว่า
ครับ
คันบ่ไก่ส่งฟรี เอาขอเบอร์ติดต่อลูก
092
092
540
540
6725
6725สนใจโทรหาหอยปอเนาะ
ครับ
สนใจโทรหาหอยปอได้เลยเด้อจ้า พ่อทอม
ครับสวัสดีครับ
พ่อทอมเปิดเท่าไหร่เนาะจ้ะนี่
25,000ครับ
25,000พี่น้อง
แดงบ่แดงใจเขียวมันเนาะ
บด แมนบ่แดงแต่แขวว่าสันพี่น้อง
เออบ่แดงใจเขียวมันพี่น้อง
งามๆพี่น้อง
ครับผม
เป็นแม่สาว
แม่สาวงวด14 เดือนครับ
งัว14 เดือนเป็นแม่สาวเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเงาหางโลดพี่น้องเบิ่งแผงหลัง
บ่มีตำหนิหางบ่ดอกบ่ยอมนะครับ
หลังเด้อพี่น้องเด้อหลังงาม
ประกันให้ครับ สูง140บวกเลยครับ
สูง140บวก
ครับผมบือเรื่องชัดเจนนะครับพี่น้องชัดเจนเลยครับบือเรื่องนมซีครับพี่น้อง เบิ่งเอาดีๆนะครับเออพี่น้องผู้เบิ่งงัวเบิ่งกล้วยหน้าตาก็งามดี
ต่อรองได้อยู่เนาะพ่อทมเนาะ
จะได้หน่อยได้ครับจะต่อหลายแล้วมันสิรูปเด้อพี่น้องเด้อต่อได้หน่อย
พ่อทมได้มาจากตัว
ได้มาตัวเดียวไหมครับ
ตัวเดียวนี่
ครับ
เออคักคักพี่น้องงามงามแม่
งาม เนาะงามแบบผู้มาถ่ายรูปเนาะ
เออ
เอาแม่นตัวล่ะ
งามงามพี่น้อง
งามคักครับพี่น้องเพิ่นผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงไปคุณไว้ก็เอามาซื้อนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่ฝากน้องได้อเนี่ยไม่ได้
สวยสวยพี่น้องเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อยายหันยางอ้อมให้เบิ่ง
ครับผม ง่วงหูง่วงเกี่ยงอยู่เด้ครับบ่เป็นง่วงแคะง่วงแลนหนีเด้ ง่วงหูดีอยู่เด้ครับจะเลี้ยงอยู่
ยายหันยาง
แต่ก่อนก็40,000กว่าพุ่นแล้วไปหัด40,000
แม่นแล้วบ่ว่าแล้ว
เออเดี๋ยวนี้มันถือครับผม ราคาถือ
เดี๋ยวนี้มันถูกเนาะ
ครับแต่ก่อนก็40,000ผมไม่สิหนีผมซื้อ
เออ นี่งามๆเลยพี่น้องอ่ะขอเบอร์ติดต่อหน่อยค่ะ
88ครับ
088
534
5 34
0046ครับ
0046สนใจโทรหาพ่อทมได้เลยเด้อจ้านี่งามๆเลยจ้านี่
ครับพี่น้องไปเลยว่าแดงเต้เขียวมันพี่น้องจะเลี้ยงอยู่เด้ผู้เสี่ยวไปเลี้ยงไปคุ้นกันเลยครับบ่ต้องเลี้ยงหลายดอกพี่น้องเลี้ยงเน้นๆจักสองสามตัว
เออนี่พี่น้องงามๆเลย
ยาวความครับพี่น้องงัว เป็นลูก68นะครับพี่น้องงัวตัวนี้นะครับ
เหยียดออก2 เมตรพุ่นเด้เนาะพ่อทมเนาะ
2 เมตรพุ่นแล้วแม่หัด
2 เมตรครับบ่ว่า2 เมตรกว่าๆเนาะ
2 เมตรพุ่นเด้ครับตั้งแต่หัว
ความยาว
ยัง2 เมตรอยู่เนาะแม่หัด
แม่นแม่น
ย่างที่ได้คือเป็น80คือบ่ขาดแล้วครับบ่ต้องกลัวกันเนาะพี่น้องครับ
เนาะ ความยาวมันพี่น้อง
แม่นครับความยาวตั้งแต่หัวสุดท้ายครับผม
งามพี่น้อง
ที่ตำไว้คือบ่แม่น
สนใจโทรหาพ่อทมได้เลยเด้อจ้า
ครับผมครับผม
สวัสดีจ้ะยายพวน
ผม สามชุดสามแม่ลูกเอ้ยน้อง
สามแม่ลูกว่าสั่นพี่น้องแม่ลูก แม่ลูกลูกตัวแม่กับลูกตัวผู้พี่น้องเปิดเท่าใดล่ะนี่พ่อ
เอาแม่กับลูกผูกกันเอา
แม่กับลูกผู้นี่
95,500เอา
25,500เนาะ
ลุกขึ้น ลุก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 เอาลุกก่อนเอา
25,500พี่น้องนี่แม่ลูกลูกโตผู้นี่ราคานี่ต่อรองได้บ่พ่อ
ผมต่อรองได้
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ งามๆเลยจ้ะแม่เพิ่นสูงอยู่ประมาณ150บวกคุณได้อพี่น้อง150บวกคุณเด้อ
ครับผม
ความสูงของแม่เพิ่นน่ะลูกตัวที่เท่าใดเนาะนี่เนาะ
ตัวที่สองมันนี่
ลูกตัวที่สองนี่เอื้อยว่าซั่นมันขาวยาวหัวขาวยาวซื่อๆพี่น้อง
ตัวที่สามมันตั้งหนาเขานี่ละ
เออนี่
หัวจะสมบ่สมบ่ได้ถามเขาตลาดเมื่อวานนี่ก็ได้
นี่บ่
คือน้ำบ้านนี่หัว
โอ้ มันยังกินนมอยู่
กินตัว
เออ เนี่ยพี่น้อง
มันคือเสื่องละใกล้แล้วละ
แล้วตัวนี้เด้บัดนี้
ตัวนี้ 13,500
13,500พี่น้องราคานี่ต่อรองได้คือกันแม่นบ่พ่อ
ต่อรองได้ว่ากัน
ต่อรองได้พี่น้องความสูงอยู่ประมาณ137 38นี่แหละพี่น้องเนาะฮอดอยู่เด้ขอว่า
พันยกชุดสาม
คันยก
37,500
คันยกสุดไปทั้งสามตัวนี่37,500
ครับผม
นั่น
ต่อรองได้อีกต่างหากเอา
ต่อรองได้อีกต่างหากว่าซั่นพี่น้อง
โอ้โห40,000เนาะ
บ่พอ40,000
ราคานี่
งามอยู่เด้พี่น้อง ได้ทั้งสามตัวเนาะ
มันจะเท่าว่าสามตัว เลี้ยงไป
เนี่ยพี่น้อง ทางเลี้ยงแล้วกันได้สามตัวนี่พี่น้อง
เลี้ยงลงไป
ราคานี่ต่อรองได้ยังต่อรองได้บ่พอเปิดชุดสามนี่
ต่อได้ต่อได้ต่อได้
ชุดสามนี่ต่อรองได้พี่น้อง อ่ะขอเบอร์ติดต่อหน่อยพ่อ
065
065
016
016
3328
3328สนใจโทรหาพ่อพวนได้เลย
ครับผม
เลยเด้อจ้า
ใจโทรมาเลยครับเด้อ
สนใจโทรหาพ่อพวนได้เลย
ย่ามันถือซื้อลงไปผู้ซื้อ
<laughs>